สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ranch Simulator นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 8 แล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็ ขับรถออกมานอกฟาร์มนะเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าน้ำมันในแกลลอนของผมเนี่ยหมดหมดเลย แล้วก็ในรถเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวขากลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะร้าน Best Burger นะครับไปดูกันหน่อยว่าเมนูวันนี้เนี่ยเขารับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมตุนไส้อั่วไว้เต็มเลย ก็หวังว่าเขาจะรับไส้อั่วนะ <laughs> แล้วก็ใน part นี้นะครับผมก็วางแผนไว้ว่าจะขยาย เล้าหมูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีปัญหานะครับเกี่ยวกับหมูเยอะมากเลย นั่นก็คือปัญหาหมูล้นเล้านะครับ ตอนนี้เนี่ยหมูของผมเนี่ยมันอยู่กันแบบเบียดเสียดแล้วนะครับ แล้วพอเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันทำให้หน่วงนะ ก็รู้สึกว่ามันจะต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องขยายเล้าหมูนะครับ แล้วก็พอขยายเล้าหมูเสร็จเนี่ย ผมจะสร้างคอกวัวต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วางแผนไว้คร่าวๆละเดี๋ยวผมจะพากลับฟาร์มไปดูนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อน อ่ะแกลลอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็ผมได้ซื้อเครื่องเลื่อยไม้เครื่องที่2มานะครับ เพื่อทุ่นแรงประหยัดเวลานะ เพราะผมต้องใช้ไม้เยอะมากเลยนะครับ ในการจะสร้างเจ้าพวกคอก ขยายคอกหมูสร้างคอกวัวเนี่ย ก็เดี๋ยวขากลับเราไปร้านเบสเบอร์เกอร์ก่อน แล้วก็เรื่องอื่นๆค่อยว่ากันทีหลังนะ ก็ขอให้เขารับ ไส้อั่วนะ เพราะว่าผมอยากได้เงินนะครับ ผมต้องใช้เงินในการสร้างคอกวัวแล้วก็คอกหมูเยอะมากนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินอยู่ราวๆ 5,381 ดอลลาร์นะ ถือว่าอาจจะไม่พอนะ เพราะว่า ผมต้องสร้างกังหันใหม่ แล้วก็สร้างที่ให้อาหารใหม่นะครับ แล้วผมต้องซื้อรถด้วย ใช่แล้วเป้าหมายของเราก็คือต้องซื้อรถด้วยนะครับใน part นี้ อ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนว่า เขาจะรับอะไรนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็ขอให้รับไส้อั่ว 3 2 1 เปิดได้ ปึ๊บ เมนูที่เขารับก็คือ chicken แล้วก็ไส้อั่ว แต่เป็นไส้อั่วเนื้อ โอ้โห กุมขมับ แล้วก็รับเป็นไส้อั่วไก่นะครับ มีไส้อั่วทุกอย่างยกเว้นหมู อ่ะเดี๋ยวเรากลับฟาร์มกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บริเวณใหม่ที่ผมวางแผนเอาไว้ว่าจะสร้างนี่เห็นไหมสีฟ้านะครับ นั่นก็คือที่ผมวางแผนเอาไว้แล้ว ตอนนี้นะครับ หมูของผมดูไกลๆเห็นไหม มันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ เข้าไปใกล้ๆเนี่ย กระตุกเลยหน่วงเลยนะครับ เนี่ย เปิดประตูแป๊บ แล้วก็มันเบียดกันจนขนาดที่ว่าหมูมันทะลุออกมาจากรั้วเลยนะ นี่นะครับใน เล้าหมูของผมดูดิ หมูมันเยอะมากเลย มันเยอะสุดๆไปเลยนะครับ เยอะจนขนาดเกมหน่วงเกมแหลกนะ เพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายหลักๆเลย ตอนนี้ผมต้องรีบขยายเล้าหมูนะครับ โดยการสร้างโกดัง พอสร้างโกดังเสร็จเนี่ยก็จะเสร็จละ แล้วก็ผมจะทุบ รั้วตรงกลางทิ้งนะครับ แล้วก็ให้หมูมัน ขยายมาฝั่งนี้นะ แล้วพอเราสร้าง เล้าหมูตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเล้าวัวตรงนี้นี่ ผม กั้นรั้วไว้ละ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างโกดังอีกหนึ่งที่ ตอนนี้มันก็มีหมูหลุดออกมานะ ผมก็ไม่มีเวลาไปเก็บเลย เดี๋ยวเรารอสร้างเล้าหมูเสร็จ ก็จะค่อยไป ทยอย จัดการเจ้าพวกที่มันหลุดออกมานะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้อากาศดีๆนะครับ ฝนตกลงมาเย็นสบายจังเลย แต่ที่ไหนล่ะ โอ้โห เมื่อกี้ยัง อากาศแจ่มใสอยู่ๆฝนตกเฉยเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมขอขนกองไม้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ เอากองเหล็กขึ้นไปด้วยนะ เพราะว่า ผมต้องใช้เหล็กนะครับในการสร้างประตูใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด 14 ชิ้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะ ก็ เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกที โอเค ตอนนี้ผมก็ขนกองไม้มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมแวะมาที่เล้าไก่นะ เดี๋ยวผมจะทุบรั้วตรงที่กั้นตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอาไม้มาเสริมเนาะ แล้วตรงนี้มันก็มีเหล็กอยู่ด้วยนี่ ขนเหล็กไปด้วยนะ แล้วก็แผนการ KFC ของผมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนที่1แล้ว นั่นก็คือ เริ่มมีลูกเจี๊ยบนะครับ มันเริ่มขยายพันธุ์กันแล้ว นะ แล้วพอมีไก่เยอะระดับหนึ่งเนี่ย ผมก็จะเอาไก่มาเชือดนะครับ แล้วก็จะมาทำ KFC กินกันเนาะ โอเค แล้วก็เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปเอากองไม้ก่อนนี่นะครับ นี่ลูกเจี๊ยบเต็มเลยนะ มันต้องอย่างนี้ดิ ใช่ไหม มีลูกเจี๊ยบสักทีนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เห็นลูกเจี๊ยบมาตั้งกี่ part เนี่ย โอ้ยน้ำตาจะไหล เดี๋ยวขอทำลายก่อน แล้วก็ลูกเจี๊ยบเนี่ยมันชอบมาเดินไกลๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ลูกเจี๊ยบมันออกไปได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้หรอกมั้ง ถ้ามันออกไปได้มันน่าจะวิ่งออกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขนกองไม้ แล้วก็สำหรับไก่ที่ผม ใส่เข้าไปนะครับเนี่ย ผมเลี้ยงแบบปิดนะ นี่มีลูกเจี๊ยบแล้วด้วย แล้วก็ไข่เต็มเลยนะ โอเค โอเคเลย โอเค ไปเดี๋ยวเราเอากองไม้ไปเสริม แล้วก็เราจะไป จัดการเล้าหมูให้เสร็จๆสักทีนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้หมูมันไปอยู่บริเวณใหม่นะครับ มันก็จะลดอาการแออัด แล้วก็อาจจะทำให้เกมเนี่ยมันลื่นขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาจัดการหมูกันอย่างจริงจังแล้วล่ะเนาะ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโกดังนะ โกดังของผมนะครับ ตอนนี้ก็ ผมทำทางออกเอาไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกด้านข้างได้ด้วยนะนี่ ผมวางแผนไว้หมดละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณประตูด้านหน้านะครับ นี่เป็นไง รู้สึกว่าเราต้องทำประตูด้วยใช่ไหม ประตูหน้าเนี่ย จริงๆผมว่าไม่ต้องทำก็ได้นะ ทำแค่ประตูตรงนี้แล้วก็ตรงดูนะปิดเอาไว้ไม่ให้หมูมันออกเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองสร้างประตูสิ ประตูนี้นะครับ นี่ สร้าง2จุดพอจะได้ประหยัดเหล็กนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตอนนี้เรามาเริ่มลงมือสร้างกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็ทำในส่วนของโกดังเสร็จแล้ว เหลือแค่ประตูนะครับ เหลือแค่ใส่เหล็กนะ 2แผ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ นี่เรียบร้อยแล้วสำหรับโกดังหมู ส่วนขยายของหมูก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทำลายรั้วตรงนั้นเลย เพราะตอนนี้มันแหลกมาก <laughs> แหลกจนน่าหงุดหงิดเลยนะผมพูดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวขอปิดประตูแล้วก็เรามาเริ่มทำลายกัน แล้วมาดูกันว่ามันจะช่วยได้ไหม ถ้าช่วยไม่ได้คือผมต้องจัดการหมูนะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะ ตอนนี้ผมก็ให้เวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็จัดการรั้วพวกนี้นะ เติมแต่งเข้าไประหว่างที่รอนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะช่วยลดอาการหน่วงได้นิดนึงนะ แล้วก็ในคอมเมนต์ part ที่แล้วนะครับ เห็นมีคอมเมนต์เขาบอกว่าพี่มีหมูตาย แล้วผมก็เดินดูนะครับ จนเจอนะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยเนี่ย <laughs> มันเป็นหมูตายที่แกล้งเนียนว่ายังไม่ตายนะครับ เนี่ย ตาดีมากเลยก็ขอบคุณที่เตือนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาเก็บกู้ซากนะทีหลังนะครับ โอเค แล้วก็แผนการทำคอกวัวของผมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะตอนนี้ได้แค่รั้วเอง <laughs> ได้แค่รั้วจริงๆเลยนะเนี่ย อันนี้คือไม้ที่ หามาได้นะครับ คือไม้ทั้งหมดละ นี่หมดเลยนะครับ เนี่ย ผมจะต้องเลื่อยไม้ใหม่นะ เลื่อยเยอะด้วยนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปซื้อรถดีกว่านะ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะไปซื้อรถนะ ผมก็จะทิ้งรถคันนี้ไว้ที่บ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินจะวิ่งไปซื้อรถนะครับ เพราะว่าการที่ซื้อรถเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสปาวให้บริเวณข้างๆเลยนะครับ ถ้าเราเอารถคันนั้นไปเนี่ย มันก็จะต้องวิ่งไปวิ่งมาอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ เราวิ่งไปซื้อรถเลยทีเดียวเนาะ ก็ร้านรถมันอยู่แค่ข้างหน้าฟาร์มเราเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ถึงร้านรถแล้ว มา เรามาเลือกรถกันว่าเราจะซื้อรถคันไหนดี ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่ เฝ้ารอนะครับนั่นก็คือการมีรถคันใหม่ ไปก็สำหรับคันนี้ก็เป็นรถของเราเองรถคุณปู่แหละ นะครับก็มันจุหมูได้2ตัวนะแล้วก็จุแพะได้2ตัวถือว่าเป็นคันที่ดีนะแต่มันไม่สามารถจุบัวได้นะครับสมมุติถ้าเราจะทำคอกบัวแล้วไปซื้อบัวมาเนี่ย เรียบร้อยเลย ต้องจูงบัวกลับเรานะครับถ้าเราไม่ซื้อรถคันใหม่เนี่ยอ่ะเราก็ไปดูคันใหม่ อันนี้เป็นรถ วิใส่หมูกับใส่บัวได้ด้วยแฮะ โอ้ดีดีดี คันนี้ก็เป็น ATV นะครับเป็นรถที่บรรจุอะไรไม่ได้เลยน่าจะสำหรับเอาไว้ไปไหนรวดเร็วเนาะ แล้วก็คันนี้เป็นรถ บ้านหรือเปล่าเนี่ย ก็ไปต่อ วิคันนี้เนี่ยที่ผมหมายตาไว้นะครับราคา 2,500 ดอลลาร์นะ มันสามารถจุหมูได้4ตัวจุบัวได้4ตัวแล้วก็จุแพะได้4ตัวนะครับถือว่าน่าจะเป็นรถที่จุ พวกสัตว์ได้เยอะที่สุดแล้วนะสำหรับ small track เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับเอาเป็นว่าผมจะซื้อรถคันนี้กับฟาร์มเราแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมยังไม่เคยขายหมูตัวเป็นๆเลยมันขายได้หรือเปล่าอันนี้ก็อยากลองอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ซื้อคันนี้ปุ๊บ ขอบคุณที่ซื้อรถของเรานะครับรถของคุณน่ะจอดไว้บริเวณ ที่จอดรถนะแล้วก็เดี๋ยวเราขอดูคันอื่นๆด้วยละกันเนาะ อันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถธรรมดาเลย อันนี้เป็น SUV ที่ <laughs> ไม่สามารถจุอะไรได้เลยนะครับเป็นรถครอบครัวนะ นี่ก็เป็นแท็กเตอร์แล้วก็มีรถเก็บเกี่ยว อ่ะก็ไม่มีละมีเท่านี้แหละนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไปดูรถคันใหม่ของเรากันนี่นะครับว้าวรถตู้ล่ะทุกคน นี่ยนต์โฉมรถใหม่เราสักหน่อย ใช้เงินครึ่งหนึ่งเลยนะเหลือ 2,800 เองตอนนี้ <laughs> ใช้เงินตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะเปิดดูด้านหลังนะครับนี่ มันสามารถจุพวกสัตว์ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นหมูหรือจะเป็นแพะ เราก็สามารถ เอามันขึ้นมาหลังรถได้ทั้งหมด4ตัวปิดประตูแล้วนอกจากนี้เราน่าจะขนไม้ได้เยอะมากๆเลยใช่ไหมใช่นะครับ ก็คันนี้แหละคันนี้แหละใช่เลย โอเคผมก็ขับรถมาถึงฟาร์มนะครับนี่ดูความยิ่งใหญ่ความใหญ่ของรถคันนี้นะครับ รถของคุณปู่เทียบไม่ติดเลยนะ <laughs> แต่รถคุณปู่นี่ก็ใช่ย่อยนะครับสามารถจุพวกหมูกับแพะได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ คันเท่านี้แต่จุหมูกับแพะได้อะถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ว่าก็ไม่เท่าคันนี้หรอกนะคันนี้ <laughs> ของใหม่สุดๆเลยผมเนี่ย อ่ะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเลื่อยแผ่นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ขอเลื่อยแผ่นไม้สักพักหนึ่งแล้วก็พอได้ไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป เติมนะครับ เติมใส่รั้ว เอาละหลังจากที่ผมทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับทำหามรุ่มหามค่ำเลยนะ ตอนนี้ก็ <laughs> เสร็จสักทีนะครับ ก็ผมเลื่อยท่อนไม้ทั้งหมดเลยนะที่มีนะครับ เอามาใส่หลังรถหมดแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาไม้ไปใส่รั้วนะครับ เราก็จะสามารถ ซื้อบัวมาใส่ได้นะ ก็ดูแล้วจำนวนไม้นะครับ ดูแล้วเนี่ยมันไม่พอที่จะสร้างโกดังนะ เพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นรั้วไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว <laughs> ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป เลื่อยไม้มาเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสร้างโกดังทีหลังแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าให้เจ้าพวกบัวเนี่ยมัน อยู่ที่โล่งไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาขยายที่หลังนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะต้องไปจัดการเจ้าหมูด้วย จัดการหมูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ เงินมาเยอะเลย แล้วก็ผมอาจจะไม่เลื่อยไม้ละ ผมจะใช้เงิน <laughs> ผมจะใช้เงินซื้อไม้แล้วนะ เพราะว่า <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วเนาะ โอ้โห ใช้ไม้อย่างเยอะเลย แล้วเอ้ยมันจะพอไหมเนี่ย เนี่ยขนาดตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า อันนี้เหลือ เอ้ยพออยู่พออยู่ อยู่สวยอยู่สวย อ่ะสองอันสุดท้าย ไปก็พออยู่นะครับให้ปาดเหงื่อนึกว่าจะต้องไปตัดไม้มาเพิ่มนะ โอเค ตอนนี้เราก็กั้นรั้วเสร็จละ ก็ เราต้องสร้างที่ให้อาหารให้มันด้วยนะ ก็สร้างเอาไว้อย่างละอันก่อนละกันนะครับ เพราะว่าไม้ของเราเนี่ยมันมีไม่เยอะนะ เป็น ฟู้ดนะครับ แล้วก็ เอาไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ในส่วนของน้ำอ่ะ เราจะเอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยทุบทิ้งที่หลังนะครับ แล้วก็เติมไป เนี่ยมันก็ <laughs> เหมือนจะไม่พอ งั้นเราก็เอาตรงนี้มา ไปเรื่อยเพิ่มละกันเนาะ ได้มาอีก3ท่อนนะครับ ถึงเอาไปเรื่อยมันก็ได้แค่6นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาเงินเนี่ย ไปซื้อท่อนไม้มาเพิ่มแล้วกัน ไม่ใช่ท่อนไม้ ซื้อแผ่นไม้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะไปดูเหล็กด้วยนะ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะสร้างไอ้ ที่ให้อาหารนะครับ เพิ่มนะ ก็เงินเราจะพอไหมเนี่ย เอ้ย วันนี้มันวันใหม่แล้วนี่ เดี๋ยวผมจะไปแวะดูร้านเบสเบอร์เกอร์เลยละกันเนาะ เผื่อเขารับไส้อั่วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผม ทำงานแบบตัดไม้จนหามรุ่มหามค่ำนะ แล้วก็ผมก็ไปนอนมา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นวันใหม่แล้ว เราก็มาดูเบสเบอร์เกอร์กัน ปึ๊บ อุ้ย ไส้กรอกหมู แต่ราคา 1.4 1.4 เหรอ 1.4 ผมก็รับนะครับ ตอนนี้ผมร้อนเงิน <laughs> เราจะต้องเอาเงินไปซื้อเหล็กนะครับ แล้วก็ซื้อไม้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เอาไปขายหมดเลยแล้วกันเนาะ 1.4 ก็มันอาจจะดูแย่หน่อยแต่เราต้องการเงินนะ บึงกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไส้อั่วมาขายกัน ขนเรียบร้อยไปครับเราไปขายไส้อั่วกัน ก็คิดว่าน่าจะได้ราวๆ 5,000 อยู่นะ ก็อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เพราะช่วงที่เราขาย part ที่แล้วเนี่ยมันคูณเท่าไหร่นะ ประมาณ 1.8 หรือ 1.9 นี่แหละ ได้มาราวๆ 6,000 นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ถังตรงนี้ก็น่าจะไม่เท่ากับเมื่อวานนะ ถ้าเราขายไปในราคา ตอนที่มันคูณ 1.4 อะนะ มันจะหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเราขายได้เท่าไหร่นะครับ ขายได้ อุ้ย 4,700 เองอะ งั้นเอาเป็นว่าผมขอขายแค่2ถังแล้วกัน ครึ่งหนึ่งเนาะ มันไม่คุ้มนะ ถ้าเราขายหมดเนี่ย ก็เก็บไว้อีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 5,200 ก็พออยู่แหละ ผมจะซื้อแผ่นเหล็กนะครับ มาทั้งหมดเท่าไหร่ 300 แผ่น แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราจะซื้อไม้มาด้วย นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่แพงก็อาจจะซื้อเยอะ แต่ถ้ามันแพงก็อาจจะซื้อมาแค่ให้สร้างไอ้ถาดให้น้ำให้อาหารให้เสร็จก็พอนะครับ ตอนนี้ผมขี้เกียจไปตัดไม้สุดๆเลย มันใช้เวลานานนะ โอเคไปวิ่งไปดูกันว่าราคาไม้มันจะเท่าไหร่นะครับ แผ่นไม้ 8 แผ่น 32 ดอลลาร์เอง วิได้อยู่ เป็นว่าเดี๋ยวผมขอซื้อแผ่นเหล็กมา6กอง 6กองแล้วก็ซื้อตรงนี้มาสัก อยากซื้อเยอะเหมือนกันนะ แต่กลัวมันจะจุไม่พอ ลุงงี้เอารถ10ล้อ ไม่ใช่เลย เอารถตู้รถใส่ของมาดีกว่านะครับเนี่ย ซื้อมาสัก สี่ก่อนละกัน 4กองเนี่ย ก็ราวๆได้เยอะอยู่นะ ก็เช็คเอาท์อ่ะ 3,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 2,100 นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ <laughs> งานขนอีกแล้ว ขนขึ้นรถนะครับ เอาละก็ขนเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยละกัน <laughs> ผมคิดว่านะครับ ผมมาคิดดูเล่นๆละ ผมคิดว่าตอนนี้เราเอาเวลาไปทำหมูดีกว่านะ ก็สำหรับไม้เนี่ยผมก็น่าจะมาซื้อที่ hardware store แทนแล้วแหละ เพราะว่าการตัดไม้เนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะครับ เราซื้อ1กอง8แผ่นเนี่ย มันแค่ 32 ดอลลาร์เองนะ ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้ม ซื้อเนี่ยดีกว่าไปทำเองนะ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นครับ <laughs> หลังจากนี้ผมจะซื้อแผ่นไม้ที่ hardware store แล้วครับ แล้วก็ เราจะต้องหาเงินโดยการเชือดหมูก็แน่นอนครับ เราต้องเชือดหมูอยู่แล้ว เพราะว่าหมูมันล้นเล้านะครับ แล้วมันทำให้เกมหน่วงนะ โอเคก็ แผ่นไม้แผ่นเหล็กเนี่ยแผ่นเหล็กสำหรับแผ่นเหล็กนะครับผมก็ วางแผนไปว่าจะเอาไป ใส่ไอ้ granary ที่ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่า granary ตรงนู้นนะครับของ ฟาร์มหมูอ่ะมันมาไม่ถึงบริเวณนี้นะ ผมก็เลยจะเอามาสร้างไว้ตรงข้างหลังอีกจุดหนึ่งแล้วก็กังหันอีกจุดหนึ่งบริเวณด้านหลัง ตรงคอกวัวนี่นะครับ ก็น่าจะครอบคลุมบริเวณแถบนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเราสร้างตรงนั้นอีกจุดหนึ่งเนาะ โอเคก็เรียบร้อยละ สำหรับถาดให้น้ำถาดให้อาหารสำหรับวัวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะสร้างอีกจุดหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ละกันเนาะนะครับ โอเค ก็วางไว้ประมาณนี้ละกันเนาะ ตรงนี้ก็จะให้เป็นกังหันลมนะครับ แล้วก็ granary วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เราสามารถเอา ของมาใส่ได้ โอเค ที่เหลือก็ ใส่ของนะครับ นี่ไป จัดไปครับเราซื้อเหล็กมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็ผมลืมอีกแล้ว ลืมคอนกรีต โอ้ my god อ่ะเอาเป็นว่าก็ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อที่หลังแล้วกัน ตอนนี้ก็ทำกังหันให้เสร็จ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ กังหันลมเสร็จแล้ว เหลือแค่ granary ที่ต้องเติมคอนกรีตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำแถบนี้ก่อน นี่นะครับก็มันจะครอบคลุมตรงนี้เลยนะ นี่รอบๆนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ แล้วก็ในส่วนของ บัว เดี๋ยวเราไปซื้อบัว แล้วก็แวะไป hardware store แล้วก็ซื้อคอนกรีตมาด้วยละกันเนาะ อ่ะก็ขั้นตอนการไปซื้อบัวนะ เดี๋ยวผมขอเอารถคันนี้ไปละกันเนาะนี่นะครับ ไปเราไปซื้อบัวกันดีกว่า เอาเป็นซื้อบัวตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเมีย2ตัวละกันนะครับ ผมอยากให้มันเป็น3นะ เพราะมันจะได้ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับบัวผมคิดว่ามันไม่น่าจะขยายพันธุ์เร็วเท่ากับหมูนะ มันน่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะบัวเนี่ยมันเกิดลูกทีละกี่ตัว ตัวเดียวปะ ไม่เหมือนหมูนะครับ หมูมันเวลามันคลอดเนี่ยมันมาเป็นฝูงเลยนะ ประมาณ 5-6 ตัวนะ เวลาหมูมันคลอดออกมาทีหนึ่งเนี่ย แต่สำหรับบัวเนี่ยรู้สึกจะ1รอบต่อ1ตัวปะเพราะฉะนั้นนะครับก็ตามนั้น ผมจะซื้อตัวผู้มาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมีย2ตัวนะครับ แล้วก็เราจะได้รีดนมตัวเมียด้วยเนาะตัวเดียวก็ไม่รู้ว่าจะรีดพอหรือเปล่า แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์นมสักที ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะคุณป้าผมขอซื้อของหน่อยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นวัวนมนะ เนี่ยคราว นี่นะครับ เป็นวัวนม มีสีอะไรบ้าง เอาเป็น สีขาวแล้วกันเนาะ 2ตัว อันนี้เป็นวัวตัวผู้นะครับ วัวตัวผู้ หรือว่ากระทิงนั่นเอง เอามาสักตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น อุ้ย อันนี้เป็นวัวนม งั้นก็ อันนี้ต้องเป็นวัว เขาเรียกว่าวัวเนื้อนะครับ เนี่ย บีฟใช่ปะ อุ้ย อ๋อ มันแยกกันเหรอ อันนี้คือคู่นี้นะครับ คาวกับไอ้ตรงเนี้ย เดียรี่เนี่ย ไดรี่เนี่ย น่าจะเป็นชื่อสายพันธุ์มันนะ แล้วก็นี่เป็นบีฟนะครับ แล้วก็ เฮ้ย โอ้โห มัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> วัวเนื้อไว้ทีหลัง เอาเป็นวัวนมก่อนละกัน ยังไม่มีแผนสำหรับวัวเนื้อนะครับ ถ้าเราจะซื้อเนี่ย เราต้องมาอีกรอบนะ เพราะว่ารถคันนั้นน่ะ มันจุได้แค่4ตัวเอง อ่ะ ก็เช็คเอาท์ไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ <laughs> เฮ้ย เงินหมด ลืมดูเงิน โอ้โห เหลือ5บาท แล้วก็ <laughs> แค่3ตัวนี้เงินก็ไม่พอแล้ว ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยนะ อ่ะ เอาขึ้นรถก่อน ปึ๊บ นี่ มาจ้า มาจ้า นี่เราก็มีบัวสักที บัวสีขาวกับบัวสีน้ำตาลนะ ไปเราไปอยู่บ้านใหม่กันจ้า เด็กๆ ปิดประตู โอเค ถึงฟาร์มเราสักทีนะครับ นี่ โอ้โห เราดูหมูมันผสมพันธุ์กันไม่หยุดเลย <laughs> โอ้ย แหลกจะไม่ไหว ไปใกล้ๆแทบไม่ได้เลยครับ เนี่ยดูดิ แม่งโคตรกระตุก อ่ะ ลงมาจ้า เดี๋ยวผมขอเอาวัวเข้า คอกก่อน มามามา ตอนนี้ก็ให้มันอยู่ที่โล่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโกดังให้อีกที แต่ในบ้านเราเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าวัวจริงๆเนี่ยเขาต้องเลี้ยงในที่โล่งหรือเปล่า หรือว่าต้องเอาไว้ในโกดังนะ ปกติเนี่ยตามชนบทผมเห็นเขาเลี้ยงไว้ตามธรรมชาตินะ มันก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ เข้ามา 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 อีกตัวหนึ่ง อีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายมานี่ อ่ะ วิ่งหนีอยู่นั่น วิ่งหนีอยู่นั่น อ่ะ เข้ามา เข้ามาจ้า เรียบร้อยครับ ก็บัวของเราก็ ครบถ้วนแล้ว แล้วก็ อ้าว ลืมซื้อคอนกรีตอีกแล้ว <laughs> มันไปคนละทางนะครับ ก็ลืมคิด ก็เดี๋ยวเราไปซื้อคอนกรีตตอนที่เราเอา ใช่ เอาเนื้อหมูไปขาย เราไปซื้อคอนกรีตด้วยละกันเนาะ ไป อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอขนไม้ลงมาก่อนนะครับ ขนไม้แล้วก็ขนเหล็ก แล้วก็ไป เราไปขายอีกสักกล่องหนึ่งขายอีกหนึ่งกล่องก็น่าจะได้มาราวๆเกือบ 2,000 นะ 2,000 ก็พออยู่สำหรับเครื่องมือสำหรับรีดนมวัวนะครับ แล้วก็สำหรับคอนกรีตก็น่าจะพออยู่ อ่ะจอดไป เฮ้ยเสียดายมันรับแค่ 1.4 เองนะ แล้วก็นี่ไงถ้าเราขายไปกองหนึ่งจะได้ โอ้โห ได้แค่1,000เดียวเองเหรอ ขายหมดแล้วละกันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไปทำไส้กรอกทีหลังรอบนอก ทำตุนเอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนมันตามเรามา เห็นปะ ไปนู่นแล้วมั้ง เหมือนจะเป็นกวางนะ เมื่อกี้มันเข้ามาถึงข้างในเลยนะแบบ โอเคก็ถึง hardware store ละ เดี๋ยวเรามาซื้อของให้มัน ครบๆ แล้วก็จบๆไปเลย ใช้คอนกรีต 50 กิโล 250 แล้วก็ ที่รีดนมวัว ก็ผมเคยเห็นคลิปนะครับ เขาใช้ถังรีดนมวัวได้ งั้นเราซื้อถังไปก่อนแล้วกันเนาะ สัก2ถังนะครับ อ่ะ ก็รวมเป็น 400 กว่า แล้วก็เดี๋ยวเราขนขึ้นรถกัน จะพอไหมเนี่ย มี bucket 2 อัน ถังน้ำ แล้วก็ นี่เป็นคอนกรีต อ่ะ คอนกรีตนะครับ เรียบร้อย น่าจะครบแล้วแหละเนาะ ก็เดี๋ยวเราซิ่งกลับบ้านกัน แล้วตอนนี้ก็จะเย็นแล้วด้วย เราต้องรีบแล้วล่ะ โอเค ถึงฟาร์มเราสักทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมคอนกรีตเข้าไปใน granary ตอนนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ซื้ออาหารใส่ อ่ะ โอเค ที่เหลือมันก็จะ refill ให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรีดนมวัวกัน ก็ไม่รู้จะรีดได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ผมเพิ่งซื้อบัวมาครับ ไม่รู้จะมีน้ำนมให้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปรีดนมวัวดู มาโซนนี้ทีไรหน่วงทุกที <laughs> เฮ้ยนี่ไงได้นี่นะครับ วางแล้วก็ start milk ปึ๊บ D A อ๋อ มันเป็นมินิเกมแบบนี้เหรอ โอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับ A D แล้วก็ A แล้วก็ D อยากจะรู้ว่าเราต้องหยุดตอนไหนอะ มันจะมีให้เรารีดด้วยๆอ๋อ นี่ no milk ละ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ stop ไป นี่ไง อู้ ได้มาแล้วครับ นมวัว ก็คือรีดทีหนึ่งได้เท่ากับถังหนึ่งเลย พอดีเลยนะครับ เราซื้อมา2ตัวเนาะ งั้นเราไปรีดอีกตัวหนึ่งกัน โอเค ผมก็รีดถังที่2เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เรามีนมแล้ว แล้วก็เราสามารถเติมนี่ไง เราเติมนมลงไปในนี้ได้นะครับ ฟึบ นี่ ดีดีดี ถ้าเราเติมเต็มเนี่ย แล้วเราก็เอาไปไว้ในบ้านนะครับ ก็เราสามารถใช้นมเป็นส่วนผสมของการทำไส้กรอกได้นะ ก็ตอนนี้เรามีน้ำนมแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วล่ะ ก็ใน part นี้ก็ผม ขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับ เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการกับหมูนะ เพราะว่ามันทำให้ เกม lag มากๆเลยนะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ